Good afternoon, student.
Good afternoon, teacher.
How are you today?
Yeah, I'm fine, thank you, teacher.
โอเคอ้าวหนึ่งปีมีสิบสองเดือน
หนึ่งปีมีสิบสองเดือน หนึ่งเดือนมกราคม สองเดือนกุมภาพันธ์ สามเดือนมีนาคม สี่เดือนเมษายน ห้าเดือนพฤษภาคม หกเดือนมิถุนายน เจ็ดเดือนกรกฎาคม แปดเดือนสิงหาคม เก้าเดือนกันยายน สิบเดือนตุลาคม สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายน
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน สองเดือนธันวาคม
อ่า เดือนนี้เดือนอะไรคะลูก เดือนอะไรคะ No
กันยาครับ
โอ้โห
มิถุนาครับ
โอ้โห ไล่ไปเรื่อย ไล่ไปเรื่อย
ธันวาครับ
คิดก่อนลูก คิดก่อน เดือนของวันเกิดในหลวงอะ วันเฉลิมพระชนม์ในหลวงเดือนอะไรคะ
ไม่สามเดือน
กรก
กรกฎาคม
อ่ากรกฎาคม เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงนะคะ แล้วก็มีวันสำคัญเยอะนะวันเดือนนี้เป็นวันภาษาไทย
แล้วก็เสียง
เป็นวันอะไรอีก วันอะไรอีก วันภาษาไทย วันเข้าวันอาสาฬหบูชาเนี่ย ใช่ไหม
วัน
แล้วก็วันอะไรอีก เข้าอะไร
วันพระ
เราจะต้องวันพระลูก แล้วก็เราจะต้องไปไปแห่ถวายเทียนเนี่ยวันอะไร
วันเกิด
เข้า วันเข้าอะไร
ข้าวเสา
เข้าพรรษาไหนพูดสิคะ
เข้าพรรษา
อ่า เข้าพรรษาพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรกันลูก
เวียนเทียน
ไปถวายเทียนก่อน แล้วก็ไปเวียนเทียนที่ไหนลูก ที่โบสถ์นะคะ เวียนกี่รอบอ่ะ สามรอบนะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมเตรียมอะไรมา
ธูปเทียนธูปเทียน
อ่า ดอกไม้ธูปเทียนครับนะคะ อย่าลืมนะลูกนะ เราจะได้มีไว้ไปบูชาพระพร้อมๆกันนะลูกนะ อ่ะ และการบ้านที่คุณครูให้ทำกี่ข้อ
ทำงาน
ทำวันละหน้า ทำวันละหน้า ทำวันละหน้าพอลูกนะคะ อ่า แล้วก็เราพรุ่งนี้มาเรียนเราจะเลิก สิบเอ็ดโมงสามสิบนาที ให้ผู้ปกครองมารับ สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีนะคะ หลังรับประทานอาหารแล้วคุณเดี๋ยวคุณครูก็จะปล่อยกลับบ้าน แต่ว่าคุณครูมีภารกิจต่อที่จะต้องพาพี่เขาไปตีกลองยาวงานถวายเทียนจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ที่วัดบางแคกลางนะคะ อ่าเข้าใจตามนี้ไหมลูก You understand?
เย้
You understand?
เย้
โอเคนะคะ เก่งมากทุกคนหนึ่งอ่าสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน
สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หนึ่งวันอาทิตย์สีแดง red สองวันจันทร์สีเหลือง yellow สามวันอังคารสีชมพู pink สี่วันพุธสีเขียว green ห้าวันพฤหัสบดีสีส้ม orange หกวันศุกร์สีฟ้า sky blue เจ็ดวันเสาร์สีม่วง purple
โอเค very good วันหนึ่ง
One หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบ eleven สิบเอ็ด twelve สิบสอง thirteen สิบสาม fourteen สิบสี่ fifteen สิบห้า sixteen สิบหก seventeen เจ็ด eighteen สิบแปด nineteen สิบเก้า twenty ยี่สิบ
อ่าแค่ twenty พอคุณครูรู้ว่าหนูท่องได้ถึงเลขอะไรคะ
พอเป็นล้านครับ
ten thousand นะคะ ten thousand คือเลขเท่าไหร่
แต่
หนึ่งหมื่นนะคะ ten thousand คือหนึ่งหมื่นนะคะอ่ะเรามาทบทวนในเรื่องของการบวกการลบกันหน่อยนะคะการบวกคือการอะไร
การเพิ่มครับ
อ่าการเพิ่มจำนวนนะคะอย่างเช่นแมวคลอดลูกออกมาเนี่ยการเพิ่มจำนวนไหม
เพิ่มครับ
อ่าเพิ่มหมาโดนรถชนอย่างเงี้ย
บวก
เอาไปทำอะไร
เอาไปลบครับ
เอาไปลบทำไมทำไมคะ
ต้องมา
มันตาย <laughs> รู้ได้ไงว่ามันตายคุณครูแค่บอกว่าโดนรถชน
ก็มันตายอ่ะ
มันตายเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าคนอ่ะอ่าเรามีไอติมอยู่สิบแท่งแบ่งให้เพื่อนไปห้าแท่งเอาไปบวกเอาไปลบ
ห้าแท่งลบ
เอาไปทำอะไรคะเอาไปลบเหลือไอติมกี่แท่งคะ
ลบ ห้าแท่งครับ
เหลือห้าแท่งเก่งมากอ่าไก่ทองไก่ทองมีดินสออยู่ห้าแท่ง
เฮ้ย
กันดั้มให้มาอีกสิบแท่งรวมเป็นกี่แท่งคะ
สิบแท่งครับ
ฮะ
สิบแท่งครับ
อ่าฟังดีๆก่อนนะไก่ทองมีดินสออยู่สิบแท่งกันดั้มให้เพิ่มอีกห้าแท่งอ่าเป็นอะไรนะ
สิบห้า
อ่าโอเคเก่งมากประเมินหน่อยเอาไปบวกแล้วไปลบ
เอาไปบวก
เอาไปบวกนะคะบวรมีลูกโป่งอยู่สิบใบ
โอ้ย
ตั้งตั้งเลยตั้งมือก่อนเลยเร็วเดี๋ยวใครยังอ้าปากหว่ออยู่มั้งเนี่ยไก่ทออ่ะบวรมีลูกโป่งอยู่สิบใบ
โอ้ข้อเลยหนึ่ง
อ่าบวรอ่าเจเจทำลูกโป่งของบวรแตกไปสองใบเหลือกี่ใบเอ่ย
แปดครับแปดแปด
อ่าตบมือให้วันชัยหน่อยวันชัยตอบก่อนนะคะเก่งมากนะคะอ่าต่อไปกล้องมีลูกหมาอยู่หกตัว
หกตัวเลยเหรอ
กล้องมีลูกหมาอยู่หกตัวอ่าคุณคุณขอกล้องไปเลี้ยงสองตัวเหลือลูกหมากี่ตัวคะ
สี่ครับ
สี่ตัวอ่ะพี่สวัสดีตอบก่อนนะอ่ะต่อไปนะคะอ่า อ่ะใครดีปรามปามี่ ปามี่มีไก่ เค เอฟ ซี อยู่ยี่สิบชิ้น ปามี่มีไก่ เค เอฟ ซี ยี่สิบชิ้นอ่าอัมพลอัมพลกินไปสิบชิ้น เหลือกี่ชิ้นคะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสิบชิ้นเอาไปบวกเอาไปลบ เอาไปลบมันทำไมคะ มันหายไปนะคะอ้าวอยากกลับบ้านหรือยัง คุณครูบอกว่าเวลากลับบ้านไปต้องช่วยอะไรคะ เออช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะคะ
ครูยังกวาดบ้านถูพื้นตากผ้า
เมื่อเช้าคุณสบายมากเลยครู
อะไรนะลูก
กวาดบ้านถูพื้นตากผ้า
เอาโหเยี่ยมมาก
ครับบ้านพี่แสนดี
ต้องทำจริงๆนะอย่าโกหกคุณครูนะโกหกบาปนะ นะคะ
ครับจะบอกว่าบ้านพี่แสนดี
ใช่ไหม
ติดอยู่ใกล้ๆบ้านหนูเลยครู
โอ้ใช่ใช่ใช่อ่ะเก่งมากลูกอ่ะพนมมือหลังตรงพนมมือหลังตรงอ่ะบอก
ขอบคุณครับคุณครู Thank you teacher. Goodbye, see you again tomorrow.
อ่าเดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะไปหยิบรองเท้าเลยลูก